พูดถึงคนเรา อ่านึกถึงปลายทาง ตั้งความหวังเอาไว้มั่งก็ดีเหมือนบ่เต็งนะ แต่อย่าไปกาดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้มันมากแรง อย่าไปหวังแต่สิ่งนั้นจนลืมแผนสำรอง เส้นทางชีวิต มันไม่มีโรคเส้นใจ มันมีแต่เดินไปเรื่อยๆจนหมดลมหายใจมากว่า อย่าไปโฟกัสที่ปลายทาง หวังที่ปลายทางให้มันมากเกินบ่ติงเออ ไม่รู้เราอีไปไหวไหม ใจยันไปถึงแหละแต่สั่งการดูไม่รู้ได้ไหม ไม่แน่นอน ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีว่า จริงไหมนะนินทอง ไปแบบมีความสุขกับทุกวันในแบบของเรานี่แหละดีที่สุดแล้ว ไอ้ไรที่ทำให้เราบายใจ มีความสุข อ่าก็เอาไว้อันเลย <laughs> จนว่าล่ะ ทำทุกวันให้ดี อ่าไอ้ไรที่ใจของเรา ถึงเวลามันก็มาเอง ไอ้ไรไม่ใจของเรา ดิ้นรนให้ตาย ก็ไม่ได้มากรอบกลอง แต่อย่าคิด ว่าเอิ้นทองมาจานเป็นของเรา อ่าแล้วถึงมันนี่มาเอง <laughs> ไอ้อันต้องทำมาหากิน เก็บไม่เก็บก็แล้วแต่ เอาที่บายใจ ไม่เดือดร้อนใครเป็นพ่อ มีความสุขณตอนนี้ดีที่สุดแล้วอ่าใครที่ทำตัวมีความสุขทุกเวลา คนนั้นน่าอิจฉาว่าเพื่อน พี่เทง สองแปด จัดเจน